กุ้งแซ่บ หมึก ป๊าด 50 บาทได้หลายคัก สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องนัตตี้ชาแนลนะคะ มื้อนี้ก็สิพามากินตำทะเลยั่วๆ จ้า มีจุ้ง หมึก หอย ถาดนี้แค่ 50 บาทนะคะ ได้เยอะมาก อยู่ตลาดหน้ากองบิน 23 โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายแตก <laughs> กินผู้เดียว ป๊าด สิเบิดบ่นี่ บ่มีข้าวปุ้น ตำทะเล แต่ว่าให้หลายอีหลี 50 บาท แซ่บอยู่ อยู่ตลาด ตลาดอีหยังบุ อยู่หน้ากองบิน 23 อยู่อุดรธานี ป๊าด 50 บาทได้บักหลายแม่พุ้นน่ะ สิกินเบิดบ่นี่ ปลาหมึก สั่งบ่เผ็ด ย้านกินบ่เบิด ที่นี่ก็บ่เบิดดอก ว่าได้หลายโพด เอาแก้เผ็ด แซ่บอยู่ ตอนแรกว่ามันสิบ่แซ่บ เบิ่งหน้าผู้ตำ หน้าบูดๆ ไหมคะ หอยแมลงภู่ บ่ได้กินตำบักหุ่งโดนแล้ว อยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่กิน กุ้งตัวใหญ่ๆ มาส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดอยากก็ไปซื้อกินเด้อ ตำทะเลแซ่บแฮง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนัตตี้ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย